ลงไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวแม่หาคอกกั้นก่อนถ้าปล่อยลงตอนนี้คือตอนนี้บอกพ่อจ๋าพรุ่งนี้ก็ไปหาพ่อจ๋าพ่อจ๋าไปในการเปิดปากใช่ป่ะนี่ ไปเขาของเขานี่เขาแบบว่าจะลงจะลงอย่างเดียวพอไม่ลงกันเนี้ยดิ้นทั้งวันจะลงพอลงปุ๊บ เขาโยงโยงหยกใช่ไหมคะยืดพอยืดปุ๊บพุ่งเลยพุ่งเหมือนกับตัวเองจะเดินได้แล้วแบบไปเดี๋ยวนี้ถอยคานถอยคานถอยปุ๊บพอชนอะไรปุ๊บโยกโยกแล้วขึ้นตอนนี้ถ้า พ่อพ่อแม่รู้จักที่ไหนขายคอกอะไรอะอาจจะเรียกผิดไหม คอกมือสองบอกนะคะเพราะว่าไม่จะฉุยไม่จะลงไม่ตกไม่ลงไม่ได้ไม่เพราะว่าเขาอะเพราะอันนี้เป็นปูนอะป้าลองให้ทุกคนดูเป็นปูนอะถ้าเขาผ้าปูอะเขาก็จะเจ็บไง
เป็นพื้น กระเบื้องกระเบื้อง ปูกระเบื้องเวลาหน้าที่มันจะติด
มันก็ต้องค่อยๆโตไปกันด้วยกันทีละ step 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 step
เป็น ข้อแล้วก็ ปูแผ่น
ต้องค่อยๆไปด้วยกันค่ะแล้วก็ทีเนี้ย จะลงอย่างเดียวอ่ะจะลงแบบคือนี้ต้องไว้ที่อกจะไม่ได้แล้วคือพอถอยได้คืบได้คานได้ตอนนี้คือจะลงแล้วก็จะเล่นแล้วก็พอเกาะอะไรได้เนี่ยเกาะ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 อย่างเงี้ยน่าสงสารมากอ่ะก็เลยแบบเดี๋ยวหาคอกเพราะคอกอ่ะมัน เราคนป่วยที่บ้านเรายังเยอะใช่ไหมคะเราก็เลยไม่อยากซื้อมือหนึ่งให้แบบแพงเวอร์เอาที่กันเขาให้เขานิ่มนะป้าเนาะ
นั่นแหละ
คิดว่ามือสองอะต้องมี
มือสองมันมีขายอ่ะแต่เราไม่รู้ที่ไหนไง
ที่ไหนขายมือสองอะจะติดต่อ เนี่ยจะลงอย่างเดียวพออุ้มปุ๊บไม่ยอมจะดีดตัวเองจะพังตัวเองคือจะลงพอลงไปลงที่นอนปุ๊บพุ่งพุ่งพอคืบจับไปได้ยกยก
คือต้องมีคนเฝ้าอ่ะเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้อืม
แต่ ทีนี้รอแผ่นหนังแผ่นหนังแผ่นสุดท้ายอะแต่เขาพยายามที่จะเนี่ยจะลงจะลงอย่างเดียวอะ เนี่ยน้องจะลงอย่างเดียวใช่ไหมลูกหื เห็นไหมแต่เนี่ยอะจึงมาจึงจึงจึงอะจึงอะจึงอะจะอะจึงอะจึงจึงเรียกว่าจึงว่าจึงช่วยนะเนี่ย จะลงไหมคะ จะลงไหมคะ อะลงไหมลงไม่ได้ลงไม่ได้ถ้าลงได้ทำไงตกแม่บอกก่อนไหนได้พูดตามปากแม่ ถ้าลงได้ทำไง เดี๋ยวก่อนกางเกงนะ ตกตกตกอะลงได้ไหม อะเดี๋ยวใส่กางเกงก่อนลืมใส่กางเกงค่ะอายแป๊บนึงนะอะฉุงอะฉุงหมูหมูอะฉุงอะฉุงเดี๋ยวขอโป๊ะแป๊บเดียวนะคะ ใส่เตี่ยวก่อน ดึง ลืมค่ะ รีบจัดกูไม่มีใครเจอ กูใครไม่เห็นลูกค่ะนี่นี่เอาแล้ว ไอเสือช่อนเล็บของแม่ เฮียกอเฮียกอไม่ซนสิลูก เฮียกอไม่ซนนะคะ เข้ากรุงเทพตอนนี้พอเข้ากรุงเทพทีแสบจมูกทีกลับมาเสลดหนามากเลยอะ ป้าย่า
เสลดเป็นก้อน
ป้าย่าก็แบบไม่สบายกันเลยคือแสบจมูกจริงๆค่ะไม่ได้พูดเล่นนะแบบ ไม่ดัดจริตด้วยปกติก็ตอน นี่ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ขอบคุณคุณโชวังขอบคุณพี่วานแม่ป๊อปอนุสรานะคะแม่ป๊อปแม่ป๊อปเนี่ยถึงแล้วก็
ตาย
พี่ต่ายลติโรสแล้วก็
พี่
แม่พลอยพีพลอยมาบ่อยจัง คนนี้จะ support ตลอด นมนี่ไปซื้อนมมาขอบอก
บางคนถามยี่ห้อว่าน้องเปลี่ยนสูตร สูตรสองแต่นี้
เป็นเนี้ยค่ะ อันเนี้ย
โลโก้จะเปลี่ยนใหม่
เป็น โลโก้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบเป็นของแนนสองเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม เป็นเนี่ย
วันนี้ไปซื้อมา
โลโก้จะเป็นแบบนี้
แนนสองคนถาม
บางคนถาม
เพราะสูตรหนึ่งอ่ะน้องโตแล้วไง2 ขวบใช้สูตรสอง
พี่ต่ายถามว่า
นี่พี่ต่ายดูหนูไปตุนมาเพราะว่าแต่ละที่จะบอกว่าไม่ได้ตุนเยอะเพราะว่าเขาเทคโอเวอร์กันไง
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
สูตรใหม่
สูตรใหม่แล้วก็นี่ไปซื้อถุงอีก
ด้านหน้ากล่องคุณหมอโชว์หน้ากล่องอีกทีนึงเผื่อ เขาอยากรู้หน้ากล่องเป็นยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะ อันนี้หน้ากล่องเป็นงี้
หน้ากล่องเป็นอย่างนี้
เนี่ย แน
นะคะ
นสูตรสองคือ S26 Go Pro HA เนี่ยค่ะวิแม่ตกลูก
หน้ากล่อง ใหม่
ไปซื้อตุนกันเลยใช่สูตรสองใช่ใช่ซื้อตุนกันไว้ตอนนี้คือทุกอย่างของน้องอะ่ะ
ต้องเป็นสูตรสองนะคะ สูตรหนึ่งไม่ได้แล้ว
เราพวกเราช่วยกันเลี้ยงโตมา ต้องบอกว่ากันก้าวอ่ะ หรือกอย่าเนี่ยค่ะ กอย่าไม่ได้โตมากับดิฉันกับหมอฟ้าเท่านั้นนะคะ อุ้ยขาดเลย โตมากับพ่อพ่อแม่แม่ในเพจพวกเราที่เมตตาและผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่เมตตาน้องนะคะ ที่ให้นมให้อะไรเพราะว่าลำพังคนเดียวอ่ะคนป่วยที่บ้านเราตอนนี้247คน247ทีแรก230ขึ้นมาท่าไหนรู้ เพราะว่าพม เอามาฝากอีก มันมีทั้งยาเสพติดทั้งอะไรพวกนี้เนาะเป็นสิ่งเสพติดมาอะไรอย่างเงี้ย
เราจะซื้อของให้น้องทีต้องตัดสินใจว่า
มือสอง
มือสองที่ว่า
บางทีเสื้อผ้ามีคนเมตตาส่งมาให้
ส่งให้มือหนึ่ง
แม่หมิวแฟนของพ่อของน้องคุณกันจอมพลังก็ส่งเสื้อผ้ามาให้ ของหมี่เกี๊ยวแบ่งใส่ไม่ได้ก็ส่งมาให้น้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อะไรที่ให้น้องเป็นประโยชน์กับน้องหลายคนที่ให้มาน้อมรับนะคะ มือสองไม่รังเกียจเพราะว่า เราก็เรียบง่าย
น้องโตเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ความสูงของเขา
เคย ใช่ ไอ้จริงๆอะทุกคนหัวสูงหมด แต่เรารู้จักว่าเรามันได้แค่นี้ไงเราติดดินเราติดดินง่ายๆ จริง ๆ ถ้าใครไม่ตามแนะนำนะคอกมือสองเรียกผิดก็ต้องขอโทษเป็น ไอ้สี่เหลี่ยมๆอะแล้วมีไต่ขึ้นแล้วมีขยับขยับเขาเรียกอะไร
คอกของเด็กกันแหละเรียกคอกกันแหละเราก็เรียกคอกนะไม่ใช่เปคอก
แต่ว่ามันไม่ใช่เปนะ ที่เป็นนวมโซฟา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 นั่นนะ
ใช่
มือสองที่ไหนถูกบอกแนะนำด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาไปไว
บางครั้งเราไม่รู้เนาะ
พอเนี้ยปุ๊บตอนเนี้ยเขาจะซ่าแล้ว
สมัยรุ่นเราไม่มีไง
พอเรา พูด น้องมีตังค์ป่ะน้องมีตังค์นะเก็บตังค์อะ น้องเก็บตังค์ได้320แล้วนะเก็บตังค์หยอดปุกไว้320เจอพ่อพ่อแม่ให้มา100หยอดปุกไว้ แล้วมาคืนแม่ไหม ไม่ต้องคืนแพมเพิร์สก็เกินแล้วค่ะ ไอ้แพมเพิร์สสวยนะเนี่ย เขาจะชอบให้ชมว่าเขาว่าสวย ตาโตจมูกโด่ง แล้วเขาก็จะเงียบทันทีเลยกำลังร้องๆอยู่สวยนะเนี่ย